เบื่อไหมครับ กินข้าวผัดปู แต่มีแต่เศษปู แถมไม่สดอีกต่างหาก แพงก็แพงกล่องหนึ่ง70 ถึง 80 บาท ออนไลน์เป็นร้อยนะครับ มีแต่เศษปูโรยหน้ามาให้เห็น ที่เหลือเป็นข้าวผัดไข่ แถมยังใส่แครอทมาให้วุ่นวายอีก ผิดไปหมด ไปตลาดเลยครับ ไปซื้อเนื้อปูมาครับ นี่ครับ เนื้อปูครับ เอามาผัดกินเอง เต็มที่กว่าเยอะ เนื้อปูแน่นๆครับ 1 ขีดผมจะผัดได้2จานกินกัน2คนครับ นี่ครับ แต่อันนี้2ขีด เดี๋ยวผมชั่งให้ดูก่อน 2ขีด 100 ขีดละ180 เท่ากับโลละ1,800ครับ เดี๋ยวผมชั่งเลย ข้าวผัดปู กิน2คน ก็เอา1ขีดพอ นี่ครับ กรรเชียงปูเลยนะครับ นี่ครับ 1ขีดมันก็เท่าไหร่100 กรัม นี่103ก็ได้ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ เห็นเนื้อไหมครับ เห็นเนื้อไหมครับ นี่ครับ เนื้อก้อนๆครับ นี่คือตรงกรรเชียงมันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำข้าวผัดปูครับ ของแท้และแน่นอน ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยครับ ผมใส่กระเทียมสับครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ไข่มันแห้งๆเซตตัวครับ คือผมใช้เตาแม่เหล็กนะครับ ก็เลยมันเลยไม่ชู่ช่าดุเดือดเลือดพล่านเหมือนเตาแก๊สนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ แต่ก็ถามว่าอร่อยไหม อร่อยเหมือนกันแน่นอนครับ ตอนนี้ไข่ของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ผัดจนให้มันแบบสุกเต็มที่นะครับ หอมๆแล้วเราก็จะใส่ข้าวแล้วครับ นี่ ตอนนี้ผมผัดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ คือผัดให้นานๆนะครับ ให้ข้าวมันแบบหอมๆกลิ่นไฟนะครับ ทีนี้ผมก็จะปรุงรสแล้วครับ ผมจะ ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสสัก1ช้อนโต๊ะครึ่งครับ อันนี้สำหรับ2ที่นะครับ2จานนะครับ ก็เท่ากับ1จานเปใหญ่เลยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับสัก2ช้อนครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ สัก1ช้อนชานิดๆครับ ทีนี้เราก็ ผัดต่อครับ หลังจากผัดให้มันแห้งนะครับ เครื่องปรุงซอสเซิร์ชอะไรมันแห้งหมดแล้วนะครับ ผมจะใส่ เนื้อปูแล้วครับ นี่ครับ1ขีดครับ ปูตรงส่วนของกรรเชียงครับ ปูก้อนครับ โลละ 1,800 ครับ อันนี้1ขีดก็เท่ากับ180 บาท เท่ากับข้าวผัดปูจานนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ดีอ่ะเพื่อนๆลองไปคิดดูแล้วกันนะเนี่ยดูดิ อันนี้เนื้อปูนี่ผมไปนึ่งแล้วนะครับ นึ่งให้สุกอีกรอบนึงครับจริงๆแล้วเขาก็สุกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ตอนนี้ผมจะใส่พริกไทยครับ เพิ่มความหอมเลยครับ ใส่เยอะๆครับหอมครับ ทีนี้เราก็ผัดต่อครับ ให้กลิ่นปูมันซึมซับเข้าไปในข้าวครับ ผัดนานๆครับข้าวผัดปู หอมมากครับตอนนี้ปูกระจายไปทั่วในกระทะแล้วครับ ตอนนี้ผมใส่ ต้นหอมครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะผัดต้นหอมให้สุก นี่ครับเพื่อนๆเห็นปูไหมครับ ไม่ใช่วิญญาณนะครับ ไม่ใช่เศษปูนะครับ อันนี้คือเนื้อปู ข้าวผัดปูครับ ของจริงครับ อันนี้ถ้าเกิด สัก250แพงไหมครับ ไม่แพงเนาะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกินข้าวกันครับ เรียบร้อยครับสำหรับข้าวผัดปูของผมนะครับ ปรากฏว่าครับน่าจะได้ประมาณสัก3จานครับในปู1ขีดครับ เท่ากับว่าคุ้มมากเลยครับ ปู1ขีดโลละ 1,800 ครับ ขีดละ180 1ขีดผัดข้าวผัดได้3จานครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองไปซื้อนะครับ ซื้อ1ขีดมาแล้วมาผัดกินเองให้สะใจครับ เราจะได้เนื้อปูสดๆดีๆอย่างนี้ ไม่ต้องไปกินเศษปูนะครับ นี่เนื้อเน้นๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ข้าวผัดปูครับ สวัสดีครับ